แต่ว่าปัจจุบันครับมันเหยียบสองล้านล้านแล้วครับทุกคน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับทุกคน ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับผมแนะนำนะครับนี่เลยครับแอดมินฟินนะครับช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ครับผมจะมารีวิวทีมตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าครั้งล่าสุดที่ผมรีวิวทีมผมไปคือมูลค่าทีมผมมันหนึ่งล้านล้านใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าปัจจุบันครับมันเหยียบสองล้านล้านแล้วครับทุกคน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับทุกคนเดี๋ยวก็ลองดูกันนะครับว่าทีมผมมีตัวไหนมาใหม่หรือว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมครับก็คือคอมเมนต์ทายกันมาครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเติมไปเท่าไหร่แล้วผมใบ้ให้ละกันครับว่าเกินแสนแล้วครับเพราะว่าผมเติมเองนะผมไม่เคยปั๊มเติมกิจกรรมตลอดที่ทุกคนได้ดูเนาะคอมเมนต์มาครับว่าเติมไปเท่าไหร่แล้วแล้วกดไลค์มาครับก็ รบกวนด้วยนะครับกด Subscribe ใน YouTube ผมให้ถึง สองหมื่น sub นะครับถ้าเกิดถึง สองหมื่น sub เดี๋ยวผมมี ไอ ดี หมื่น M มาแจก ห้า ไอ ดี นะครับก็มาลุยกันเลยครับตัวแรกครับในทีมผมนะก็คือคริสเตียโนโรนัลโด เอ็ม ซี นะคือตัวนี้ที่ผมชอบมันมากๆอย่างโรนัลโดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าโรนัลโดเป็นตัวที่พลังแฝงเยอะมากสำหรับ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็การวิ่งเนี่ยเห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ราคาไม่แพงครับ สามหมื่นห้าพัน ครับสำหรับ เอ็ม ซี ต่อไปครับเฟอร์นันโดตอเรสครับบวกสองครับต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือตัวใหม่เลยนะครับตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเลยไม่ได้ได้จากการซื้อนะครับได้จากการเปิดครับทุกคนนี่ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านอย่างที่ทุกคนรู้เลยครับตอเรสก็คือไวมากครับเฟอร์นันโดตอแหลนะครับวิ่งเร็วมาก speed ต้นเร็วมากและที่สำคัญครับขวานะเท้าขวายิงคมสัตว์รัสเซียครับทุกคนต่อไปครับซอนฮึนมินบวกแปดตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาเช่นกันครับซื้อมาตอนนั้นผมซื้อมาตอน หกหมื่น เอ็ม ครับตอนนี้ดีดไปจะ แปดหมื่น แล้วนะครับทุกคนซอนฮึนมินอย่างที่ทุกคนรู้ครับพริ้วเร็วนะครับแต่บางนิดนึงเปิดแม่นปั่นได้ครับแล้วก็สำหรับ พี แอล เอช เนี่ย FP น้อยมากๆสิบแปดครับทุกคนสิบเจ็ดครับขอโทษครับพาเวลเน็ตเวทบวกห้าครับอันนี้ตอนนี้เป็นตัว meta มากๆนะเน็ตเวทไม่ต้องลงลึกกันมากนะครับสำหรับ เอ็ม ซี บวกห้าครับกุลลิต ที ที บวกแปดอันนี้ก็ตัวเดิมๆครับที่ทุกคนส่วนใหญ่จะมีนะครับกอเลสกาบวกเจ็ดครับทุกคนนี่เป็นกลางรับที่ราคาค่อนข้างดีนะในตอนนี้ครับราคาสูงครับเพราะ FP น้อยและเล่นดีด้วยเตโอบวกแปดครับอันนี้ก็ราคาพักไป สองแสนหกหมื่น แล้วนะครับทุกคนเจอโรมโบเต็งนะครับบวกหก แอล เอช ครับ แปดพัน ล้านครับฟานไดครับทุกคนนี่บวกห้าครับ สี่หมื่น ล้านครับ ยี่สิบ ที วาย มีมาเล่เป็นตัวลด FP ตัวใหม่เข้ามานะครับ สี่หมื่นห้าพัน แล้วทุกคนแพงเวอร์ครับเป็นเป็นตัว bug เนาะกูตัวครับอีกแสนสี่โอ้โหคือง่ายคือทีมผมมูลค่าเหยียบสองล้านล้านเพราะตัว bug พวกนี้เยอะด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เขายังไม่ปรับราคาลงครับนี่ครับแล้วก็ตัวสำรองครับเรามีเนม่าครับเนม่าตอนนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะอย่างที่ทุกคนได้ดูผมเคยถ้าเกิดคนไหนคนได้ดูผมเล่นเนี่ยมันพิ้วมากและปั่นดีด้วยครับสำหรับบวกหกเนาะไม่มีคนขายนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับโรนัลโดโลนครับ สามหมื่นแปดพัน ครับทุกคนเบนเซม่า ยี่สิบเอ็ด ที วาย ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมเสริมมาเป็น super sub นะผมรู้สึกว่าเบนเซม่าปีนี้ยิงคมมากแล้วก็ค่อนข้างวิ่งเร็วด้วยเห็นไหมครับอันนี้ไม่รวม speed ต้นวิ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับทุกคนแล้วถนัดสองเท้ารูปร่างไม่เล็กเลย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า น้ำหนัก แปดสิบ เดอะบรอยครับตัวนี้เป็น ซี ดี เอ็ม เอ้ย ซี เอ เอ็ม ที่โหดที่สุดสำหรับในใจผมละ สองหมื่นสามพัน ครับมาโคลอยส์ครับ ยี่สิบ ที เอส ครับ หนึ่งหมื่น ครับปริสิตครับลอตเวลบวกแปดครับเป็นตัวลด FP นะครับพวกนี้นะครับทุกคนต่อไปครับตัวสำรองครับยูเซบิโอครับ สี่หมื่นหกพัน ครับทุกคนสำหรับบวกสองครับโซคาเตสบวกสองครับ หกพัน ล้านครับคิมมิชบวกหกครับทุกคนนี่ สองหมื่นสี่พัน นะครับทุกคนเลวาน ยี่สิบ ที เอส บวกห้าเลวานผมมีหลายปีนะนี่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเศร้าที่สุดครับผมตีบวกสี่ขึ้นบวกห้า สองรอบหมดไป สองแสน เอ็ม ไม่ติดครับไม่งั้นทีมผมคงสองล้านล้านบวกบวกไปแล้วครับทุกคนผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะกองหน้าโนหนึ่งในตอนนี้คือเลวาน ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับใครมีตังก็ไปจัดบวกห้ากันได้ครับโรนัลโด ยี่สิบ ที เอส นะครับทุกคนคริสเตียโนโรนัลโด ยี่สิบเอ็ด ที วาย คือตอนนี้ต้องบอกก่อน ที วาย ยี่สิบเอ็ด นะครับราคาค่อนข้างสูงขึ้นนะเพราะตอนนี้มันเป็น limited เข้าไปแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับมีเบนเซม่า ยี่สิบ ที เอส คือง่ายๆคือหลายๆตัวในทีมผมอะเป็นนักเตะปีเก่าๆทั้งนั้นเลยอย่างที่ทุกคนรู้นะผมเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะได้นักเตะมาใหม่หรืออะไรไงผมไม่เคยขายนักเตะเก่าผมก็ไม่รู้ตัวผมทำไมปีฮอตผมยังเก็บไว้เลยครับทุกคนนาบี้บวกห้าครับโด แอล เอช บวกห้าตัวเก่าผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันครับโรนัลโดหล่อครับแอลลีบวกห้า แอล เอช ครับซอนฮึนมิน ยี่สิบ ที วาย บวกสี่ครับไม่กล้าตีบวกห้าครับ ยี่สิบ ที เอส ซอนบวกห้า เก้าหมื่นครับบักมากครับ ยี่สิบ ที วาย มาเน่ครับบวกสามครับฮาแลนด์ ยี่สิบ ที เอส ครับทุกคนโรนโดบวกห้าปีฮอตครับพาเวลเนตเวดบวกหกปี แอล เอช ครับจริงๆผมตีบวกเจ็ดติดด้วยนะเนตเวดแต่ว่าขึ้นบวกแปดเรียบร้อยครับกุลลิตฮอตบวกห้าครับเดี๋ยว FP สองร้อยกลับมานะกุลลิตผมบอกเลยว่าฮิตแน่นอนครับกลับมาฮิตแน่ๆปีนี้ครับตำนานมาเกเล่แลมบาร์ดครับเกียรติศักดิ์ครับพี่โก้ครับฟานไดสิบเก้า ที วาย ที เอส ครับลูนี่บวกเจ็ด จี อาร์ ครับบวกเจ็ดกุลลิตสองตัวครับทุกคนบิสซาก้าครับอันนี้บัคนะครับ เก้าหมื่น นี่ครับมูลค่าทีมกูเยอะเพราะพวกนี้แหละครับนี่ครับ เก้าหมื่น เตโอครับบวกแปดครับกูตัวบวกหกครับนี่ครับราคาเยอะพวกนี้ครับ สองหมื่น ครับเตโออนองเดสครับบวกเจ็ด สามหมื่นหกพัน ครับเอ็ดวินพูล่าบวกแปด สามหมื่นหนึ่งพัน ครับโฟซูเมนซ่าครับ สองหมื่น ครับบวกแปดส่วนใหญ่นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดตัดตัวราคาบัคออกไปผมว่าทีมผมน่าจะตกประมาณแสนสองเอ้ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านไม่น่าจะเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ด้วยมูลค่าบัคด้วยอะไรในตลาดแล้วครับทำให้ราคามันดีดไปค่อนข้างสูงครับเกือบสองล้านล้านครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีตัวอีกมากมายที่จะทำให้มันสองล้านล้านนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับทีมใหม่ผมอันนี้ครับก็แผน สี่ สอง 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 นะครับแท็กติกครับนี่ครับแล้วก็แท็กติกทีมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับไปไปดูไฮไลท์กันครับผมมาครับ เฟอร์นันโด ตอเรส นี่ครับ ไป ลุดกุลิตครับ กอเลสกา กอเลสกา ส่งโรนโดครับ เดี๋ยวตอเรส กองหน้านะเพื่อน ไปหน่อย ตอเรส โอเค ปึ๊บ นี่ครับ เฟอร์นันโด ตอเรส ตอเรสซ้ายครับทุกคน โอ้โห นี่เขี่ยมาเคาะอยู่ประมาณห้านาทีในเกมครับ นี่คือตอเลสนะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกขวาแม่งคมมากตอนแรกครับ อันนี้คือซ้ายก็เสียบมุม <laughs> ตอเลสครับท่านผู้ชม โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมมึงตัวรับแบบเกือบแสนห้า ครับ โบเต็งสกัดบอลได้ครับ เกมเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ คริสเตียโน่ครับ คริสเตียโน่บัง ตอเลส เฟอร์นันโด ตอเลสไปแล้วครับ หลุดเดียว หลุดเดียว เฟอร์นันโด ตอเลสเข้าไว้ โอ้โห สุดๆครับทุกคน เฟอร์นันโด ตอเลส โอ้โห ราคาแสนห้าบวกหนึ่ง เข้าใจแล้วครับทุกคนทำไมราคามันถึงดีดไปขนาดนั้นเนาะ วิ่งเร็วครับ มันวิ่งเร็วครับ skill ปุ๊บวิ่งหายเลย โอเคครับ สกัดบอลได้ ไปเลย สวนกลับ เฟอร์นันโด ไม่ได้ เอ้า มา ขยันอยู่ครับ เฟอร์นันโด เพื่อนยังได้ครับ เฟอร์นันโดวิ่งแล้ว วิ่งเปล่า โอ้โห หลุดดิ อย่างนี้ อย่างนี้ เร็วกว่า ต้องเร็วกว่าแคมเบลอยู่แล้ว ปึ๊บ skill เฟอร์นันโด ส่งเพื่อน ยังไง กุลิต กุลิตส่งซอน ซอนหมุน หมุน หมุน นี่ครับ โอ้โห เทคนิคการขึงของซอน ปึ๊บ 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 โอ้โห เขาไล่บอลดีนะ ไปแล้วครับ เข้ากลาง จนได้ครับลูกนี้ แต่ไม่ ไม่ ไม่ส่ง ไม่ยิง เตโอครับ ทุกคน โอ้โห นี่ครับ มันคือการขึงบอลนะ เขาน่าจะออกแล้ว เนาะแต้มเขาเยอะด้วย นะครับ มันคือการขึงบอลครับ ก็คือจังหวะ คือเหมือนนักแข่งอ่ะ เวลาเขาเล่นอ่ะ เขาจะไม่ยอมเสียบอลง่ายครับ แล้วเวลาคนเล่นเกมรับเหมือนที่คนรู้มันก็จะโลกนะ เวลาโดนขึงบอลนานๆ โดนเคาะบอลไปมานานๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันคือเทคนิคประมาณนี้ครับ ก็คือครองบอลให้ใจเย็นที่สุด แล้วก็ยัดเข้ากลางให้ได้ครับ เราจะมีโอกาสยิงของเราเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลย ไปครับ ตอเรส กอเรสกาครับ โรนโด โรนัลโด เฮ้ย ยังไง ลูกนี้ โอ้โห กุลิตครับ โอเค โอเค นี่ครับ จัง คือโรนัลโดอ่ะ ที่ผมแบบ คือจริงๆอ่ะ ผมว่าตอนนี้ผมยังไม่คิดมีแผนจะทำโรนัลโด ยี่สิบเอ็ด นะ ที วาย อ่ะ เพราะมันช้าครับ แต่ เอ็ม ซี มันเร็วจริงๆครับ ผมชอบความเร็ว โอเคครับตัดบอลได้ครับไป ตอเลสต้องตอเลส ตอเลส ไปพาวิ่งหน่อย โอ้โหไม่แซงว่ะตอเลส ไม่แซงแต่ skill ได้ โอเค ไม่แซงแต่ skill ได้ครับตอเลสบอกโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่เป็น FIFA Online สี่อะครับทุกคนพลังโกงยังไงแต่แม่งก็เหมือนวิ่งหนีกองหลังไม่ได้เอ็มบาบูวิ่งทันไตโอวิ่งทันตอเลสอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะ ไป สวนกลับไป โด โอ้โหหลุดเดี่ยวเลยครับลูกนี้ เฟอร์นันโดตอเลสครับทุกคน โอ้โหจังหวะ skill แบบต่อไข่อ่ะแล้วแม่งวิ่ง sprint ตัวโคตรเร็วครับโคตรของโคตรเร็วเลยครับเฟอร์นันโดตอเลสนะครับทุกคน ไปครับสวนกลับครับ ไปเฟอร์นันโดเฟอร์นันโดไปแล้วครับท่าตอกไข่ท่าเดิมเลยครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหเฮียผมวิ่งผิดทาง โอเคได้อยู่ โอเคเฟอร์นันโดแก้มือหน่อยโด ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคโอ้โหลูกมาจากหลุดเดี่ยวครับเฟอร์นันโดที่อันนั้นเมื่อกี้เฟอร์นันโดจังหวะผมกดผิดเองนะผมหักเข้ามาและกองหลังเขาวิ่งตามมาครับแต่ก็แก้ตัวได้ครับเฟอร์นันโด ขยันมาตัดบอลจนได้ครับ ไปเน็ตเวทเอาหน่อย เฟอร์นันโดสวย สวยเฟอร์นันโด เปิดไม่เคยตรงไอเวน อ่ะได้อยู่ ลุกุลิต ซ้ายมหาปลัยโอ้โหโกมึงเซฟอุตลุดเลยนะ เย็ดเป็ด ลูกบัก ลูกบัก โอเค โอเคหลังจากที่โกเซฟอุตลุดมึงก็โดนลูกบักของลูกกุลิตกูเข้าไป นี่ครับลูกอย่างนี้คือเอาจริงนะฟุตบอลจริงใครเขายิงอย่างเงี้ยเขี่ยมา <laughs> แล้วก็หมุนเปิดข้างหลังแล้วก็โยงโค้งมง ไปแล้วครับสวนกลับหน่อยคริสเซโนคริสเซโนไปเฮ้ยวิ่งไปดิซอนซอนมึงเติมดิมึงเติมโหโดจะโดนวิ่งแซงแล้วเนี่ยไปแล้วโอ้โหส่ง ฟาวโอเค เกมเกมเกมลุกเขาลงมาเป็นแบบมารับอะเร็วมากครับทุกคน ไปโอ้โหลูกสูตรครับทุกคน โอ้โหเขี่ยแล้วยิงครับทุกคน อันนี้คือลูกสูตรเลย นี่ครับเขี่ยแล้วซัดครับหายครับทุกคน เอายังไงลูกนี้โอ้โหมั่วมายังได้อยู่เอาไปเอาหน่อยเอาหน่อยกองหน้าเติมหน่อย โอ้โหไม่ได้ครับมันสวนกลับเร็วไม่ได้ครับเหมือนกองหน้าผมเติมช้าไปฝั่งนู้น โจคิมเมเล่ เฟอร์นันโดตอเรสวอลเล่แบบชีวิตจริงลูกนี้เฮ้ยทุกคนครับผมเสริมมันมาผมไม่ผิดหวังเลยครับทุกคนนี่ครับ half volley แบบเอลนิโย เฮ้ยไม่ผิดหวังจริงครับสำหรับการเสริมเฟอร์นันโดตอเรสนะครับทุกคนโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจมารีวิวเฟอร์นันโดตอเรสนะแต่พอมันไปเล่นแล้วอะไรเนี่ยคือตอเรสแม่งแบบโดดเด่นมากๆครับทุกคนมันแบบบางทียิงไกลบ้างยิงลูกมั่วได้บ้างวิ่งแซงเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะว่า ผมควรจะขายตอเรสแล้วเอาเงินไปซื้อเลวัน 21 ty ที่ผมอยากได้ไหมนะครับเพราะจริงใจผมผมอยากได้เลวัน 21 ty บวกห้ามากแต่ผมตีขึ้นบวกห้าไปสองรอบละมันแตกหมดเลยครับท่านผู้ชมมันก็เลยเสีย self เสียใจสักนิดนึงครับเติมเป็นหมื่นอ่ะใช่ไหมถูกไหมเหมือนเงินหมื่นเราหายไปฟรีๆครับทุกคนก็ อย่าลืมนะครับร่วมกิจกรรมกันมาคอมเมนต์มาครับว่าผมเติมไปเท่าไหร่แล้วแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์และคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยกดติดตามรบกวนกดติดตามผมให้ถึง สองหมื่น sub นะหรือประมาณ สองพัน บวกๆเองครับก็จะครบ สองหมื่น แล้วเดี๋ยวมี ไอ ดี หมื่น เอ็ม มาแจก ห้า ไอ ดี นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย